เอาจริงๆพี่ไม่ได้ใช่เสือไม่ใช่แมวหรอกพี่เป็นคนที่อยู่ตรงกลางไง เป็น ใช่เหรอ
ถ้าพี่เป็นแมวพี่ก็ไม่ต้องคุย พี่ก็อยู่ในอ้อมกอดของเขาต่อไป
นี่มึงนี่มึงดิดกูนะถ้ากูไม่เคยเป็นแมวไอ้สัตว์
อ่ะไหนโชว์ดิผมผมอยากรอดูเหมือนกันเอาดิ
เรื่องนี้อย่าบ่อยบังมึง
เอ้ยบอกไม่บอกใครไม่บอกใครเรื่องนี้รู้สองคน
สองคนพอนะ
โอเครู้สองคนตาแต่แต่นิ้วแต่นิ้วแต่นิ้ว
อะไรนะ
อ่ะแต่นิ้วแต่นิ้วแต่นิ้ว
นิ้วนะแต่นิ้วนะอย่าบ่อยบังนะอย่าบ่อยบังนะแต่นิ้วเชี่ยอะไรมันนี่แต่นิ้วตรงตรงนี้สิ
อ่ะแต่นิ้ว อ่ะแต่นิ้ว อ่ะแต่นิ้ว
แต่นิ้วตรงนี้ตรงนี้นี้ เอ๋บ้าติ๊บ เป็นติ๊บติ๊บจะทำไง
ถ้าเป็นผมเคยผ่านไปแล้วผมเคยลองมาหมดแล้วผมเคยลองเป็นเสือแล้ว
สุดท้ายเป็นไงวะ
สุดท้ายถึงพี่เป็นเสือกลับมาเขาก็ยังเห็นพี่เป็นแมวอยู่ดีเว้ยเชื่อผมดิ เราต้องเดินทางที่ตัวเองเลือกเดินเว้ย
โถ่ไอ้สัตว์เดี๋ยวดูเดี๋ยวดูกูไอ้น้อง
อ่ะขอชม
เรื่องนี้ต้องห้ามปรึกษาไอ้เฮียบัง
ไม่บางไม่เคยบอกอะไรหรอกตอนผมไปจีบคนอื่นบางก็ไม่ได้ไปบอก
กูว่าไปถ่ายเฉินดีวะ เรื่องความรักไอ้เฉินแม่งมุ่งอยู่แล้ว
แต่ไม่เคยรอดนะ
แต่พี่เป็นคนที่ไม่ค่อยไปจีบใครเว้ย นอกจากเขาจะมาจีบพี่เว้ย
เฟี้ยวว่ะแล้วพี่ไปเจอเขาที่ไหนอะ
เจอที่ช่างเขามาจอดรถข้างหน้าพี่ไอพี่ก็บอกว่าอ๋อไม่เป็นไรครับ เขาก็มาถามชื่อพี่ แล้วก็ถามว่ามีแฟนหรือเปล่า พี่ก็แค่ตอบไปแบบตามสภาไอแบบ
เขาไม่ได้ถามไม่รู้เลย
สถานะผู้ชายอะเนอะแบบจังหวะนั้นผู้ชายจะต้องพูดยังไงมันก็รู้อยู่ถูกป่ะเออพี่ก็ต้องบอกว่าพี่ไม่มีแฟนปะวะ
อ๋อ ถูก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  ถูกครับถูกถูก
ก็โยนหินถามทางไปก่อนปะวะถูกป่ะติด
พี่ทำถูกครับ ผู้ชายมันคือผู้ชายนะ
ใช่ผู้ชายที่ไหนเขาจะตอบว่าตัวเองมีแฟนแล้ววะไอ้เหี้ยมันไม่มีหรอก
จริง
บอกเขาที่หลังก็ได้ว่าว่าเรามีแฟนแล้วถูกป่ะ
บอกไม่ได้ถ้าบอกว่าโสดแล้วก็ต้องบอกโสดต่อไปเรื่อย
เออ
ๆจีบไม่ติดดิแล้วมีสองเอาดิ
พี่อาจจะพี่ไม่ต้องจีบหรอกพี่ว่าเดี๋ยวเขาก็ติดพี่ไว้น้องดูจากทรงแล้ว
เพราะว่าแฟนพี่เป็นสภาเขาไม่ค่อยวางมาดูพี่อยู่แล้วเขาจะไปดูได้ไง
ต้องครับผม
เราแค่หาคนมาเติมเต็มเวลาที่หายไปเว้ย
ก็ทำงานอะเนอะพี่ก็เหงาปะวะถูกปะ
ถูก
ใครมันจะเข้าใจผู้ชายแบบแบดแบดแบบพี่วะน้องถูกปะ
จริงครับ แก๊งเรามันไปไหนหมดอ่ะมีแค่นี้เหรอพี่
อยู่บ้านมั้ง
บ้านไม่มีใครผมเพิ่งออกมา
ตอนนี้มึงขับรถเต่ามา
รออะไรอ่ะ อย่างว่านะสิ้นเดือน ผิดคิดผิดแล้ว
แหม
ถ้าพี่เกมเขาก็ไม่เลิกกับพี่หรอกเว้ยเชื่อผมดิ
สู้มือจริงๆเลยวะ
ให้คืนเหน็บหนาว ท้องฟ้าไม่ เขาเขาชื่ออะไรนะ
อารุกะ ชื่อคล้ายๆพี่เลยนะ
อ๋อ อาเหมือนกันเหรอ
อืมชื่ออาเหมือนกันเลย อารุกะอาคุณ
อย่างว่าแหละเขามีชื่อรูได้ไงพี่เลยชอบ
อะไรที่เป็นบิลูลูพี่ชอบหมดแหละเอามึงเนี่ยตีมมึงต้องการอะไรไว้สัตว์ มึงอยู่ข้างกูจริงปะเนี่ย
ผมข้างพี่อยู่แล้ว แผนการชั่วร้ายของผมมันจะเริ่มขึ้นอีกแล้วเหรอวะ ผมอยู่ผมไม่ได้อยู่
เลี้ยงข้าวนี่คือไม่ไม่ไม่คือการเปย์นะเว้ยเลี้ยงข้าวคือ
ที่สินบนเหรออันนี้
อะไรนะ
อันนี้คือข้าวปิดปากเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่พี่เลี้ยงข้าวเขาก่อน
อ๋อ
ไม่ได้เปย์หญิงนะเว้ย
นี่ พี่เลี้ยงข้าวด้วยเหรอเนี่ย
ไม่ได้เลี้ยงก็แค่แบบว่าดูแลเฉยๆเนาะ เขาหิวพี่จะซื้อให้ได้อะไร มันเรื่องเรื่องเล็กๆน้อย
ชื่อคุ้นมากเลย อารุกะ
โลกหนึ่งแล้ว
โลอา โลอา
ผมไม่ได้อยู่ข้างใครครับพี่คุณผมอยู่ข้างเงินพี่จำไว้ด้วย
ห้าหกสาม
ห้าหกสาม
ผมอยู่ข้างเงินมาโดยตลอด
หนึ่งสามครับ แปดหนึ่ง
ผม ใช่ปะเขาเล่นโลเดิมกับเมื่อก่อนปะวะถ้าผมจำไม่ผิดผมว่าชื่อคุณคุณจำไม่ได้วะใช่ไหม อย่าไปอะไรเลย
ข้าวหน่อย
แต่แค่ว่ารู้ว่าเราอยู่ข้างเงินก็พอแล้ว
ตรงนู้นเลย
ฝั่งไหนเงินเยอะเราก็ฝั่งนั้นแหละ
ตัวท้าย
อันนี้ครับ
นี่ครับ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อไตเติ้ลครับเลขสอง
เจ็ดศูนย์ห้าครับกระเป๋า
จะเอาอะไรกับคนที่อยู่ข้างเงินแบบเราวะ
ขอบคุณครับ
อ๋อโจ๊กหนึ่งครับ
ห้าสี่ห้าครับ
นี่คนนี้เลยครับ
เขาอยู่แลนด์นี่เหรอ
แต่
ไหนคนที่ยืนกับผู้ชายเหรอ
นี่ กระเป๋าอะไรครับ
นี่ทำเสียงอ่อน โถ
เอ้าคนในคุย
แล้ว อ๋อทำไมสีผมมันแปลกๆวะหรือว่าเราหลง
เล่นอะไรครับเล่นอะไร
เออเลขสี่เก้าสามค่ะ <laughs> มาจริงด้วยเหรอ
ผมไปขายผมไปขายยาแป๊บนึง
อ๋อโอเคค่ะขอบคุณนะคะ
เจอครับแฟนพี่คุณ
เฮ้ย ไม่ใช่
อ๋อ
คุณปีเฉย
จอฟ้าไม่จากแสงใด สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ขายอะไรพี่มอร์ฟีนเหรอ
สี่เจ็ดมาเนี่ยเออขายจุดสิบแบบ ไอ้ติ๊ด
ครับพี่
พี่เลี้ยงพี่เลี้ยงข้าวมึงมือหนึ่งเอาเอาอะไร
ไม่ไม่กินข้าวครับพี่
เอาเอา ไม่กินข้าวด้วย
เอา เอาไอ้นี่แล้วกัน เค เอฟ ซี
โอ้ยเฮียแดกแพงนะไอ้ควาย ไอ้สัส
พี่รู้ว่าแก๊งเนี่ยมันสอนเราหนึ่งอย่างนะเว้ย ว่าเราควรอยู่ข้างเงินไม่ใช่อยู่ข้างใคร
อยู่อะไรนะ
เราควรอยู่ข้างเงิน ไม่อยู่ข้างใคร
คุณนะคุณ
แป๊บนึงครับ
เมื่อวานเห็นเห็นเห็นน้องๆผมบอกว่าเห็นนายเฉินโพสต์หาผม
อ๋อไม่ต้องผมไปขายจุดสิบแป๊บนึงเดี๋ยวผมมาแป๊บนึง
สวัสดีครับพลตำรวจเอกนายอิน
โอ้ยไม่ใช่ครับสวัสดีครับคุณสตีฟ
อ๋อสวัสดีครับสวัสดีครับ
ตำรวจตำรวจมารอจุดสิบเลยครับมารอจุดสิบทั้งสอนอเลย
เฮ้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวผมยิงตำรวจให้หยอกหยอกโอ้
ไอ้ติ๊
อย่าเลยเฮ้ยผมไม่น่าเมิดด้วยดีกว่าผมโดนจับเยอะ พี่ไม่รอดหรอก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคุณนะคุณมามาคุณ
อ่ะ
เดี๋ยวผมรอตรงนี้
ขายไม่ได้แล้ว
ไปอ่ะ
เขารีเมืองเที่ยงมันมันงดทำงานสิบห้าที
วายไม่ทันเลยมันสองนาที
ประกาศแล้วเหรอ
เนี่ยประกาศประกาศแล้วเนี่ย
ยังไม่ประกาศนี่ยังไม่ประกาศขายได้
ไม่มันสิบห้าที
<laughs> เฮ้ยรูปนี้มันจะมีราคาเท่าไหร่วะคอนโด
As we
Yeah.
be.
All day and all night, we'd stay up, it felt so right. We were so young, we were so dumb. We would get drunk and then hook up. We were okay, we were alright, staying awake till the sunrise.